LINE Official Account ตอนนี้ค่ะ สามารถนะคะออกใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีนะคะ เพื่อให้คุณนะคะเอาไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำใสนะคะ จากเพจ LINE Trick แชร์กลยุทธ์การตลาดผ่านไลน์ค่ะวันนี้น้ำจะมาเล่าให้คุณฟังค่ะ ถึงวิธีที่คุณนะคะ จะขอเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีนะคะ จากบริษัท ไลน์ นะคะ จาก LINE Official Account ที่คุณใช้งานอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าแพ็กเกจ ค่า broadcast เกินนะคะ หรือว่าค่าโฆษณาเพิ่มเพื่อให้อยู่ในฟังก์ชัน ไลน์ เองนั่นเองนะคะ การขอใบกำกับภาษีทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปทำกันทีละขั้นทีละตอนกับคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แน่นอนค่ะ คุณนะคะจะต้องเข้าที่เว็บ manager dot line dot biz นะคะ เพื่อที่จะล็อกอินนะคะ ตัว LINE Official Account นะคะ เมื่อคุณกดปุ่มเขียวล็อกอินตามปกติของคุณแล้วนะคะ ระบบก็จะพาคุณเข้ามาล็อกอินผ่านไลน์ส่วนตัวถูกไหมอืม โอเคนะคะ คราวนี้เมื่อคุณล็อกอินแล้วค่ะ หน้าหลักอะค่ะ มันก็จะเป็นสารพัดแบบนี้ถูกไหมคะจำได้ไหมหน้าหลักของการใช้งาน วันนี้ไม่สอนการใช้งานเนาะงั้นเราจะไปสู่เรื่องของการออกใบเสร็จกันเลยนะคะ ออกใบเสร็จนะคะ ให้เรานะคะ ค่อยๆเลื่อนเมาส์เราไปตรงนี้นะคะคำว่าการตั้งค่าคำว่าการตั้งค่านะคะ กดที่การตั้งค่านะคะ แล้วไปทางด้านซ้ายเห็นไหมคะ ก็จะเห็นมีคำว่าการตั้งค่าสิทธิการสิทธิ์ต่างๆ ให้ไล่ลงมาจนถึงคำว่าการใช้งานและเรียกเก็บเงินนะคะ การใช้งานเรียกเก็บเงินกดเข้าไปนะคะ จะเห็นค่ะว่าตอนนี้มีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เขียนว่าข้อมูลใบกำกับภาษี ข้อมูลใบกำกับภาษีนะคะกดเลย ตรงนี้นะคะ ให้คุณค่ะ ลงทะเบียนรายละเอียดของบริษัทคุณเข้าไปนะคะ ลงเข้าไปเลยนะคะ ตุ๊ก แน่นอนค่ะว่าถ้าคุณต้องการใบกำกับภาษีเพื่อไปลดหย่อนค่าใช้จ่ายของคุณถูกไหมไปหักค่าใช้จ่าย คุณก็จะต้องเลือกแบบเต็มรูปแบบนะคะ แบบเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ แน่นอนคุณควรจะเป็นนิติบุคคลถูกไหมคุณถึงเอาไปหักค่าใช้จ่ายถ้าพูดธรรมดาน้ำก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ เออว่าจะเอาไปทำไมนะแล้วแต่คนนะอาจจะไปวางบิลบางอย่างนะคะ ใส่ชื่อใส่ที่เรียบร้อยค่ะไปรษณีย์นะคะ ใส่ทุกอย่างจนครบนะคะ แล้วคุณค่ะก็ จัดการที่จะติ๊กตรงตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องตรงนี้นะคะ คือเดี๋ยวน้ำจะข้ามไปเพราะว่าน้ำมีอีกบัญชีที่กรอกไว้แล้ว อันนี้เป็นบัญชีทดสอบนะคะ เลยทำให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือคุณใส่จนจบเลยนะคะใส่จนจบเลยนะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนละกันนะคะ เอาละค่ะ เมื่อคุณกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่ของคุณต่อไปก็คือการติ๊กถูกที่ช่องนี้นะคะ เขาแค่ยืนยันว่าคุณเขียนเรียบร้อยไหม เพราะว่าถ้าคุณเขียนผิดนะคะ เขาก็จะแก้เจ็ดวัน ถ้าคุณไม่แก้นะคะ เกินเดือนที่เขาเขียนก็คือแก้ไม่ได้เอกสารฉบับเนี้ย คุณเท่ากับบัญชีทั้งบัญชีเนี้ย คุณก็จะโดนออกเอกสารผิดไปหลอดเนาะถ้าคุณถ้าคุณเขียนผิดอะเนาะ เพราะงั้นก็ระวังเรื่องของการให้รายละเอียดบริษัทคุณให้เรียบร้อยนะคะ เเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ เอาละค่ะ เมื่อคุณกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะพามาหน้านี้ที่การยืนยันว่าข้อมูลของคุณเนี่ยถูกต้องเรียบร้อยไหมนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ถูกต้องคุณสามารถกดปุ่มเขียวแก้ไขได้นะคะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ เราจะไปสู่หน้าของการดาวน์โหลดใบเสร็จกันนะคะ กลับไปที่ข้างๆแถบนี้นะคะ ไล่ขึ้นมาจะมีคำว่าประวัติการชำระเงินนะคะ กดที่ประวัติการชำระเงินนะคะ ผมก็จะดึงนะคะ เรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะ ขึ้นมานะคะ คุณมีการใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะปัจจุบันเนี่ยราคาเปลี่ยนเป็นเงินบาทนะคะ แล้วก็บวก แวต ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็คุณเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่าไลน์ช่วยเขาแบบแพ็กเกจโปรเนาะ มันจะราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหม ปัจจุบันบวก แวต ก็เลยเป็น หนึ่งพันหกร้อย กับอีกห้าบาทนะคะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาครั้งแรกนะคะ ระบบอาจยังไม่ไม่รันตัวข้อมูลตัวนี้มา คุณก็รอก่อนมา refresh ไปเรื่อยๆนะคะ มา refresh พรุ่งนี้ก็ได้นึกออกปะ แล้วจนมันเนี่ยค่ะขึ้นมามีคำว่ารายละเอียดเมื่อไหร่ อันนี้คือใบนี้ดาวน์โหลดได้นะคะ ก็ให้กดเข้าไปตรงคำว่ารายละเอียดได้ข้างๆเนี่ยนะคะ กดเข้าไปจะเห็นว่าสถานะคำว่าออกแล้วเห็นไหมคำว่าออกแล้วคืออันเนี้ยออกให้เราแล้ว ในบางครั้งอาจจะขึ้นตอนแรกยังไม่ออกคือดำเนินการตรวจสอบว่ายังไม่ขึ้นตรงเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ก็แปลว่าเรายังโหลดใบเสร็จไม่ได้นึกออกไหมคะ งั้นถ้าเราออกแล้วก็แปลว่าเรากดปุ่มนี้นะคะ เห็นไหมคะผมก็จะโหลดใบเสร็จขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กดไปดูกันนะคะเห็นไหมคุณจะได้ใบเสร็จค่ะ เอาไปใช้งานได้เลยว่าค่าใช้จ่ายของคุณคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืออีก หนึ่งร้อยห้า ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แปลว่าไม่ว่าคุณจะออกแวตหรือไม่ออกแวต หมายว่าไม่ว่าไม่ว่าคุณจะขอใบกำกับภาษีหรือไม่ขอคุณตอนนี้คุณก็ต้องจ่ายค่าช่วยเขาอะค่ะ จากเมื่อก่อน หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย กับอีกห้าบาทแล้ว เพราะว่าเขาอะบวกแวตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะอืม นะ คราวนี้กลับไปดูในส่วนเมื่อกี้นี้จะด้านล่างค่ะ ก็จะมีคำว่าสถานะคือสถานะที่จ่ายนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเราค่ะ มีหน้าที่ตามกฎหมายไทยในการหักภาษีนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เนอะป่ะหน้าที่จ่าย คราวนี้ไลน์เขาไม่ได้หักเหิกอะไรให้เรา เรามีหน้าที่หักและนำส่งเอง เพราะเราต้องเอาไอ้เลขเนี้ยหักนะคะก็บอกว่า แน่นอนถ้าเป็นของปกติของไทยเขาก็จะเลือกที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์นะคะ แล้วถ้าเรามีใบไฟล์ไปหักก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้นะเป็นไฟล์มั่วให้ดูเฉยๆนะ อืม เอ๊ะนี่นะคะ เสร็จแล้วก็กดส่งคำขอไปนะคะ กดส่งคำขอไปนะคะ ถ้าส่งไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าระบบอะค่ะ เขาได้รับเรียบร้อยนะคะ เราก็ มีเราอะค่ะต้องยื่นใบตัวจริงนะคะ ไปที่ ไลน์ด้วยนะคะ คราวนี้พอ confirm เรียบร้อยแล้วระบบเขาก็จะคืนเงินเข้ามาในตัวบัญชีเราเองนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีเป็นส่วนลดในการที่เราจะใช้งานรอบถัดไปนะคะ ตามนี้นะคะสำหรับการที่เราค่ะสามารถนะคะออกใบเสร็จรับเงินนะคะ หรือใบกำกับภาษีนะคะ ไม่ว่าจะการใช้บริการใดๆก็ตามเราช่วยเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปทุกคนก็สบายใจแล้วว่าไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยใช้เจสิ่งออกได้ไม่ต้องละเราสามารถออกได้ด้วยตัวเองนะคะระบบมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ปีนี้ฟังก์ชันพัฒนาไปหลายส่วนเลยนะคะ มีอะไรก็ทักมาสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอท ไลน์ ทริค ที่ด้านล่างเช่นกันค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้การตลาดออนไลน์ด้วยวิธีใหม่ๆ กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เพื่อเข้าร่วมกลุ่มไลน์พิเศษ แลกเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดกับน้ำใสและเพื่อนนักธุรกิจอีกกว่า สี่พัน คนได้เลยค่ะ ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ทักมาคุยกับเราได้ที่ ไลน์ แอท LineTrick แล้วก็สุดท้ายค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อรับเทคนิคการตลาดออนไลน์ตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ